โดนทีเดียว โดนทีเดียวมันได้ไปอยู่ที่โพไซดอน โดนทีเดียวมันได้ไปอยู่ที่เลบานอน โดนทีเดียวมันได้ไปอยู่อเมซอน นี่แค่โดนทีเดียวผมกลับมาอยู่กับโพไซดอน โดนทีเดียวผมได้ไปอยู่ที่ LA โดนทีเดียวผมได้ไปอยู่กับนอร์เวย์ เมาแทบตายผมได้ไปอยู่กับบอมเบย์ เมาแล้วตายผมได้ไปอยู่ที่บอมเบย์ เมาก็เมาทุกคนไม่ว่าจะเป็นอาจงอาจารย์ อันนี้ก็เมาก็เมาทุกคนไม่ว่าจะเป็นนายพงนายพราน เมาก็เมาทุกคนไม่ว่าจะระดับโคบงโคบาลนะ แล้วก็เมาก็เมาทุกคนก็ต้องไปอยู่กับยมพบาล เมาทิมทีแล้วก็อยู่ที่บางพลี เข้าวัดและเข้าวาก็อย่าไปดูดอยู่ตรงเจดีย์ เมาทุกทีถ้ามึงไปอยู่สุพรรณบุรี เมาแล้วตายก็ต้องไปดูดที่ปัตตานี ไปเซ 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 ดูดฝุ่นเดินเซ โอละเฮ โอละชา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  ดูดฝุ่นเดินเซ แล้วก็โอละเฮ โอละชาชาชา นานๆ เจอกันที นานๆ เจอกันที เสียงเพลงเพราะดี เพราะว่ามีกัญชา
พอ